สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ เจอกับกระต่ายอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ กระต่ายก็จะมีเคล็ดลับหน้าใสด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ เป็นวิธีที่แบบง่ายมากๆเลยนะคะ ก็มาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะ ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากนี่เลยค่ะ ไอ้เจ้ามะเขือเทศลูกแดงๆลูกโตๆฉ่ำๆลูกนี้เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็คือให้เราเดี๋ยวแนะนำก่อนว่าให้ทำตอนกลางคืนนะคะ คือกลางคืนนะคะ ให้เราอาบน้ำล้าง ล้างหน้าล้าง ล้างหน้าให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นค่ะให้นำมะเขือเทศมาหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ เวลาหั่นอ้อเคล็ดลับง่ายๆของการ เลือกมะเขือเทศนะคะ แต่แนะนำว่าให้เลือกตัวที่ยังมีขั้วสีเขียวๆอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงว่ามะเขือเทศยังคงความสดอยู่เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราหั่นมะเขือเทศนะคะ ไม่ต้องให้ให้ไม่ต้องให้หั่นให้ให้ได้เม็ดนะ ให้หั่นนี่เดี๋ยวต่ายแนะนำให้หั่นให้ได้แบบนี้ นี่เลย เป็นแบบนี้มานะคะ หลังจากนั้นค่ะให้นำมะเขือเทศนะคะ มาถูที่หน้าได้เลยนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวหน้าดูขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่แบบว่า มีรอยดำนะคะ เพราะว่าในมะเขือเทศเขาค่อนข้างที่จะมีวิตามินเยอะ ถ้าเราทำแบบนี้เหมือนเราเป็นการผลักวิตามินเข้าสู่ผิวนะคะ ถูไปเลย ถูไปประมาณห้านาทีนะคะ อาจจะทำ วันเว้นวันได้เลยนะ สูตรนี้ก็ง่ายมากๆ ถ้าเพราะว่าในมะเขือเทศประโยชน์เขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่าต่ายแหละก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่กินมะเขือเทศเลย แต่ว่าถ้าให้ ไม่กินน้ำมะเขือเทศ ไม่กินอะไรที่มันเป็นมะเขือเทศ แต่ว่าถ้าให้เอามาถูๆหน้านี่เพื่อความ ผิวใสเนี่ยมันยังพอทำได้ไง กลิ่นมันก็ยังพอรับได้ไง แต่ให้ให้กินเลยมันกินไม่ได้ ถูไปเลยนะคะ ให้ถูวนๆๆ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่อยากมีผิวหน้า อมชมพูนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยด่างดำนะ ถูๆไปประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ พอเราถูที่หน้าแล้วประมาณห้านาทีก็พักทิ้งไว้ ทิ้งไว้ประมาณ เหมือนพอกทิ้งไว้ประมาณสักอีกห้านาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็สามารถลงครีมบำรุงได้ตามปกติเลยค่ะ ก็แนะนำว่าให้ทำตอนกลางคืนนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆให้เพื่อนๆลองเอาไปสูตรนี้ไปลองใช้ดูนะคะ ก็คลิปนี้จบแล้วค่ะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กระต่ายด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่กระต่ายจะอัพลงทาง YouTube ค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย